เพิ่มเกราะความคิด ใกล้ชิดงานวิจัย หลากหลายองค์ความรู้ ในรายการจุฬาปริทรรศน์ดำเนินรายการโดย ชยากร กำโชค
สวัสดีครับ จุฬาปริทรรศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัย พบคุณผู้ฟังทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทาง หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า วิทยุจุฬา จุฬา Radio Plus ชยากรกำโชค รับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังมีแผนในการออมเงินไว้ใช้ตอนแก่ตอนหลังเกษียณที่ดีแล้วหรือยังครับ ตอนนี้นะครับ อาจารย์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ พัฒนาแอปพลิเคชัน Chula Wealth Plus นะครับ ที่สามารถคำนวณเงินออมเพื่อช่วยวางแผนเกษียณอย่างแม่นยำ โดยมีเป้าหมายกระตุ้นให้ประชาชนวางแผนเกษียณล่วงหน้าเพื่อที่จะพึ่งพาตัวเองได้ในวัยหลังเกษียณนะครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากข่าวโดยทีมข่าววิทยุจุฬาครับ
Chula Radio Plus
วางแผนเกษียณก่อนสาย Chula Wealth Plus แอปช่วยคำนวณเงินออม คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำโดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พรอนงค์ บุษราตระกูล หัวหน้าโครงการดัชนีความพร้อมเพื่อการเกษียณ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รุ่งเกียรติ รัตนบานชื่น อาจารย์ประจำภาควิชาการเงินและการธนาคาร คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พัฒนาแอปพลิเคชัน Chula Wealth Plus เพื่อเป็นตัวช่วยในการคำนวณเงินออม เพื่อวางแผนเกษียณได้ง่ายยิ่งขึ้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รุ่งเกียรติกล่าวว่า การออมเพื่อเกษียณเป็นเรื่องที่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาว หลายคนเลยไม่ค่อยได้นึกถึงการออมเพื่อเกษียณเท่าไหร่ โดยหลายคนอาจมองว่าเราอาจจะเสียชีวิตก่อนที่เราจะเกษียณ หรือแม้เกษียณแล้วก็อาจจะเสียชีวิตในอีกไม่กี่ปี มานึกถึงอีกทีก็อาจจะสายไปแล้ว นักวิจัยกล่าวว่า ปัจจุบันมีแอปพลิเคชันมากมายที่ช่วยคำนวณเงินออมเพื่อวางแผนเกษียณได้ แต่ Chula Wealth Plus มีจุดเด่นต่างจากแอปพลิเคชันอื่นที่สองฟังก์ชันหลัก คือ สามารถคำนวณความเพียงพอของการออมในปัจจุบัน และสามารถคำนวณอัตราการถอนเงินที่เหมาะสมจากเงินออม ความสามารถด้านการคำนวณความเพียงพอของการออมในปัจจุบัน โปรแกรม Chula Wealth Plus จะช่วยคำนวณให้ว่าหากเราทำอาชีพนี้ มีสวัสดิการแบบนี้ มีการลงทุนแบบนี้ สุดท้ายแล้วเราจะมีเงินเก็บในวันที่เกษียณเท่าไหร่ และจะพอกับที่เราต้องการจะใช้จ่ายหรือไม่ โดยฟังก์ชันของ Chula Wealth Plus จะประเมินเงื่อนไขต่างๆตามความเป็นจริง เช่น เงื่อนไขการออมผ่านกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ กองทุนประกันสังคม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือกองทุนการออมแห่งชาติ เป็นต้น นอกจากนี้แอปพลิเคชันจะใช้หลักสถิติและการจำลองสถานการณ์เพื่อประเมินความน่าจะเป็นของมูลค่าเงินออมในอนาคต ตามความเสี่ยงและผลตอบแทนที่เหมาะสมของแต่ละหลักทรัพย์ รวมทั้งมีการคำนวณเงินเฟ้อให้อีกด้วย ส่วนการคำนวณอัตราการถอนเงินที่เหมาะสมจากเงินออม โปรแกรม Chula Wealth Plus จะช่วยคำนวณให้ว่าหากในวันที่เราเกษียณมีเงินอยู่เท่านี้ และเราต้องการถอนมาใช้เดือนละเท่านี้ เงินออมของเราจะหมดเมื่ออายุเท่าไหร่ หรือเมื่อเราอายุ เก้าสิบเก้า ปี เราจะเหลือเงินเก็บอยู่เท่าไหร่ ซึ่งก็จะช่วยให้เราสามารถวางแผนได้อย่างเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ว่าเราควรจะใช้จ่ายอย่างไร เพื่อไม่ให้ลำบากในอนาคต อย่างไรก็ตามไม่ว่าแอปพลิเคชัน Chula Wealth Plus จะมีจุดเด่นมากมายและคำนวณการออมได้อย่างแม่นยำอย่างไร แต่นักวิจัยยอมรับว่าก็ยังมีข้อจำกัดนั่นคือนิสัยของตัวเราเอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งเกียรติกล่าวว่า ความขี้เกียจและไม่ใส่ใจกับการออมจริงจัง เป็นอุปสรรคสำคัญ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และสร้างนิสัยในการออมเสียวันนี้ พิมลพัฒน์ โยวผุย อ่าน
จุฬาRadio Plus
ร้อยเอ็ดจุดห้าวิทยุจุฬาคลื่นความรู้สู่ประชาชน
ขอบคุณข่าวจากทีมข่าววิทยุจุฬานะครับ ผู้สนใจดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Chula Wealth Plus ได้ผ่าน App Store นะครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารรวมถึงเคล็ดลับการออมเงินดีๆได้ทาง Facebook Chula Wealth Plus นะครับ ในเพจนอกจากจะมีข้อแนะนำด้านการออมเงินนะครับ ผมไปเปิดดูมาก็พบว่ายังมีเนื้อหาน่าสนใจมากมายด้วยนะครับ ที่ทำให้เราได้ตามทันการลงทุนใหม่ๆ ลองไปเช็คกันดูนะครับ คุณผู้ฟังเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขณะนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งเกียรติรัตนบานชื่นครับ อาจารย์ประจำภาควิชาการเงินและการธนาคาร คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับต้องถามก่อนเลยว่าตอนนี้คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยได้วางแผนทางการเงินสำหรับใช้ตอนที่แก่หรือว่าหลังเกษียณหรือยังครับอาจารย์
ก็ต้องบอกนะครับว่าคนไทยเรายังคำนึงถึงเรื่องของการเกษียณอายุเนี่ยไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ก็ส่วนหนึ่งมาจากหลายปัจจัยนะครับมาตั้งแต่ในเรื่องของการที่จะต้องใส่ใจค่าใช้จ่ายในประจำวันก่อนนะครับหรือการคิดว่าตัวเองน่าจะมีอายุสั้นนะครับคือไม่คิดว่าตัวเองจะมีอายุยาวหลังเกษียณ ก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องเก็บออมมากนักก็ได้ ครับ ทีนี้ พอเรามาดู แบบเป็นข้อมูลนะครับข้อมูลสถิติเนี่ยนะครับก็มีข้อมูลที่เก็บโดย โอ อี ซี ดี เหมือนกันนะครับที่บอกว่าประเทศไทย มีมูลค่าของการออมเพื่อการเกษียณเนี่ยเพียงแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้นเอง
อืม
นะครับซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วนะครับที่การออมเพื่อเกษียณของเขาของประชาชนเนี่ยรวมกันมีมูลค่ามากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มันก็เป็นเครื่องสะท้อนนะครับว่า คนไทยเรายังออมน้อยและอีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะ เราไม่ได้มีช่องทาง ที่เป็นระบบนะครับเพื่อให้เขาออมมากเท่าที่ควรด้วยครับผม
ครับ เอ่อ คนไทยยังออมเงินน้อยนะครับ เมื่อกี้ด้วยปัจจัยส่วนตัวเนาะที่อาจารย์ยกไป ทีนี้ขอถามเพิ่มอีกนิดหนึ่งแล้วกันครับว่า ปัจจัยทางสังคมและเศรษฐกิจการเมืองต่างๆนะครับ อะไรบ้างที่ทำให้ อาจทำให้คนไทยเนี่ยยังไม่เห็นความสำคัญของการออมเงินเพื่อมาใช้ตอนที่ตัวเองสูงวัยอย่างเงี้ยครับ
ครับก็ปัญหาแรกเลยที่เป็นเรื่องใกล้ตัวที่สุดนะครับก็คือปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายประจำวันนะครับโดยที่ค่าใช้จ่ายประจำวันเราก็เห็นอยู่นะครับว่าเราจะกระทบโดยสภาวะเงินเฟ้อนะครับที่ข้าวของราคาแพงขึ้น แต่ทีนี้ปัญหาของประชาชนคนไทยส่วนใหญ่นะครับที่ตามมาจากเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าประชาชนคนไทย เราไม่ได้มีศักยภาพในการสร้างรายได้ที่ใกล้เคียงกัน นะครับนั่นหมายความว่าจะมีคนบางกลุ่มที่สร้างรายได้สูงมีศักยภาพในการซื้อสูง ก็เลยเป็นกลุ่มที่บริโภคเยอะพอบริโภคเยอะก็เป็นตัวที่ผลักดันให้ของต่างๆแพง ในขณะที่ก็จะมีคนอีกกลุ่มนึงกลุ่มใหญ่เลยนะครับที่ไม่มีศักยภาพในการสร้างรายได้เลย นะครับก็จะสู้ไม่ไหวกับ เรื่องของข้าวของแพงก็เลยเป็นที่มาที่คนกลุ่มนี้ จะต้องกู้หนี้ยืมสินนะครับเพื่อมารองรับค่าใช้จ่ายประจำวัน อันนี้คือปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับที่เราไม่ได้พัฒนาให้คนในชาติเราเนี่ย มีความรู้ความสามารถและสามารถสร้างรายได้ได้ใกล้เคียงกัน พอเขามีรายได้ที่ไม่ใกล้เคียงกันนะครับเขาก็จะมีปัญหาเรื่องการบริโภคพอมีปัญหาเรื่องการบริโภค เขาก็จะไม่มีเงินออมพอไม่มีเงินออม ก็ ไม่สามารถรองรับการเกษียณของตัวเองได้มันเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมานะครับ
ครับ อาจารย์ครับได้ยินคำว่าสังคมสูงวัยบ่อยมากเนอะก็เป็น Trend ที่เกิดขึ้นแล้วในเมืองไทยนะครับอาจารย์เอ่อสิ่งนี้ครับ Trend นี้มันสัมพันธ์ยังไงบ้างกับการวางแผนการเงินหลังเกษียณครับ
สังคมสูงวัยเนี่ยมันเป็นคำพูดกว้างๆนะครับที่หมายถึงว่าเราจะมีปริมาณของผู้สูงอายุเนี่ยในสัดส่วนที่มากมากกว่าในอดีตที่เราเคยพบเจอ นะครับเพราะฉะนั้นบริบทที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือ คนในชาติทั้งหมด จะต้อง เลี้ยงดูและก็รองรับ การใช้ชีวิตของผู้สูงวัย นะครับการเลี้ยงดูเหล่านี้ก็อาจจะเป็นการเลี้ยงดูจากภาครัฐนะครับที่ภาครัฐมีสวัสดิการต่างๆหรือเป็นการเลี้ยงดูในระดับครอบครัวที่คนในแต่ละครอบครัวก็ต้องช่วยกันเลี้ยงดู ตรงนี้พอการเลี้ยงดูเรามามองแบบนี้เป็นภาพใหญ่ๆแล้วก็จะเห็นภาพว่าถ้ากับว่าคนในชาติของเราทั้งหมดจะมีภาระค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูผู้สูงอายุเนี่ยสูงขึ้น ทำให้ค่าใช้จ่ายสำหรับการบริโภค นะครับเพื่อจับจ่ายใช้สอยเนี่ยของของเด็กรุ่นใหม่ก็จะน้อยลง นะครับศักยภาพในการซื้อนะครับก็จะน้อยลง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคือบริบทนะครับที่เกิดขึ้นจากการเป็นสังคมสูงวัย นะครับนอกจากนี้คนหนุ่มสาว นะครับที่ทำงานเนี่ยปริมาณ จำนวนคนทำงานมันน้อยลงมันก็จะทำให้การผลักดันนะครับให้ผลการทำงานมูลค่าการทำงานมันสูงขึ้นเนี่ยมันเป็นไปได้ยากขึ้น ครับ
ครับ ครับอาจารย์เอ่อปัจจุบันครับอาจารย์คนรุ่นใหม่เนี่ยนิยมจะประกอบอาชีพอิสระกันมากขึ้นนะเป็น Freelance แน่นอนว่าเอ่ออาจจะขาดพวกสวัสดิการต่างๆที่จะทำให้เกิดการออมโดยสภาพบังคับนะครับอาจารย์แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นด้วยอาจารย์มีคำแนะนำพิเศษยังไงบ้างในการออมเงินของคนกลุ่มนี้ครับ
อ่าเป็นคำถามที่ดีครับเพราะว่ากลุ่มคนฟรีแลนซ์เนี่ยนะครับมีปัญหาค่อนข้างมากเพราะว่าไม่มีระบบให้เขาออมเลย แล้วก็ระบบส่วนใหญ่ที่มีก็จะเป็นแบบภาคสมัครใจ นะครับซึ่งพอมันเป็นภาคสมัครใจเนี่ย ประชากรส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญ นะครับนะเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าเราคิดว่าเราจะเสียชีวิตเร็วเราคิดว่าเราจะต้องใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น เทคนิคสำคัญนะครับที่ผมอยากจะ นำเสนอให้กับ เด็กรุ่นใหม่นะครับที่ทำงานฟรีแลนซ์นะครับที่มีรายได้นะครับที่ไม่สม่ำเสมอและพยายามหาช่องทางการออมนะครับ อยากจะให้เรานึกถึงช่องทางการออมที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด นะครับก็คือการ ซื้อของนะครับที่เป็นความจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นสิ่งที่มีมูลค่าในระยะยาวด้วยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดที่อยากจะแนะนำเราทุกคนก็คือควรที่จะต้องซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับในมิติของผมผมมองว่าอสังหาริมทรัพย์คือ ส่วนหนึ่งของการออมนะครับเพราะว่ามันมีมูลค่าในตัวของมันเอง นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเกษียณอายุเราไม่มีรายได้อะไรเลยเรายังสามารถ นะครับขายอสังหาริมทรัพย์ แห่งนั้นนะครับที่เรากู้ยืมซื้อมาจนผ่อนชำระหมดแล้วเนี่ย นะครับทำธุรกรรมกับสถาบันการเงินเพื่อได้รับเงิน เงินรายเดือนจากสถาบันการเงินได้เหมือนกันนะครับอันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่า reverse mortgage นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยธนาคารออมสินเนี่ยได้มีเอ่อ product นะครับผลิตภัณฑ์นี้ออกมาแล้ว นะครับ ทีนี้นอกจากนี้อ่ะสมมุติว่าถ้าเกิดเรามีอสังหาริมทรัพย์แล้วนะครับแล้วเราก็ เอ่อก็ควรจะต้องออมมากขึ้นพอเราต้องออมมากขึ้นเนี่ยก็อยากจะ ให้เราทุกคนเนี่ยนะครับ เอ่อ เริ่มต้นการออมนะครับโดยการที่เรา ฝากเงินก่อนนะครับจากฝากเงินก็ไปสู่ในเรื่องของการซื้อ สลาก นะครับสลากออมสินนะครับนะเพื่อจะได้เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราออมได้มากขึ้น นะครับเสร็จแล้วก็เราก็อาจจะ ไปเริ่มซื้อกองทุนรวมนะครับนะที่ทางสถาบันการเงินต่างๆนะครับนะก็ แต่เนี้ยมันก็จำเป็นครับที่ที่เราจะต้อง กระตุ้นด้วยตัวเองว่าเรา ว่าเราอยากจะลงทุนนะครับดังนั้น ก็เพื่อให้เราได้คุ้นชินกับการลงทุนผมก็อยากจะบอกเราทุกคนว่างั้นเอางี้สิเรายังไม่ต้องออมเพื่อเกษียณก็ได้ แต่เราลองวางเป้าว่าเราอยากจะได้อะไรบางอย่างที่มีมูลค่าสูง นะครับ แล้วเราต้องออมเงินเราต้องหาวิธีลงทุนเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา อ่าพอเราเริ่มรู้จักการลงทุนเริ่มรู้จักวางเป้าหมาย เดี๋ยวผมเชื่อว่า เราก็จะ ออมเงินเพื่อเกษียณไปเองนะครับเพราะหลังจากที่เรารู้เรื่องการลงทุนครับผม
ครับ ซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับ ฝากเงิน ซื้อสลากออมสิน แล้วก็ซื้อกองทุนรวมนะครับ เป็นเคล็ดลับของอาจารย์นะครับ
ครับ
ตอนนี้ขอโยกไปถามถึงเรื่องแอปพลิเคชัน Chula Wealth Plus บ้างครับอาจารย์ อยากทราบถึงจุดเริ่มต้นแล้วก็เป้าหมายของการคิดค้นแอปพลิเคชันนี้ฮะ
ก็จุดเริ่มต้นก็คล้ายๆกับที่เมื่อกี้ผมบอกไปนะครับว่าจุดหนึ่งที่จะกระตุ้นให้คนออมได้ก็คือตัวเองต้องมีเป้าหมาย ว่าตัวเองอยากได้อะไร อ่าทีนี้ไอ้เป้าหมายนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเงินนะที่เราจะต้องมีให้ได้ ดังนั้น Chula Wealth Plus จึงเปรียบเสมือนกับเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ ช่วยบอกเป้าหมาย นะครับการออมเพื่อเกษียณนะครับให้กับ ประชาชนทั่วไปว่า ถ้าวันนี้เราจะออมเพื่อเกษียณเราควรจะออมเท่าไหร่ แล้วออมเท่านี้มันจะทำให้เรา มีเงินเท่าไหร่ตอนเกษียณแล้วมันเป็นไปตามเป้าหมาย ของเงินที่เราอยากจะใช้จ่ายตอนเกษียณหรือไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นในแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือที่ให้เราสามารถกรอก ค่าใช้จ่ายที่เราคิดว่าเราอยากจะจ่ายตอนเกษียณ นะครับเราจะได้รู้ว่าถ้าเราอยากจะจ่ายปริมาณนั้นเนี่ย ต้องมีเงินกี่ล้านบาทแล้วเราก็ค่อยมาคิดต่อว่าการจะมีเงินกี่ล้านบาทนั้น ทำยังไงจะต้องออมกี่บาท นะครับก็ คิดว่าถ้าพอมันมีเป้าหมายเนี่ย เราน่าจะมีหลักยึดแล้วก็มีแนวทางในการออมที่ดีมากขึ้นนะครับ
ครับ อาจารย์มองว่าจุดเด่นของ Chula Wealth Plus ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับอาจารย์ ทราบว่าสามารถคำนวณความเพียงพอของการออมเงินได้รวมถึงคำนวณการอัตราการถอนที่เหมาะสมจากเงินออมได้ด้วย
อ่า นะครับ จุดเด่นนะครับเมื่อเทียบกับแอปอื่นๆนะครับก็ คงจะต้องบอกว่าแอปส่วนใหญ่มักจะมีการให้ผู้ใช้งานกำหนดเป้าหมายเองว่าตัวเองอยากมีเงินสองล้านอยากมีเงินสี่ล้าน แต่ว่า แอปแอป Chula Wealth Plus เนี่ย จะเป็นตัวเสนอแนะเป้าหมายให้คุณตามระดับการใช้จ่ายที่คุณต้องการเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมาใช้โดยที่คุณไม่รู้เป้าหมายเลยก็ ก็สามารถใช้ได้ นะครับประเด็นต่อมาก็คือแอปพลิเคชันเนี่ย ได้มีการ ผนวกรวมพวกระบบการออมต่างๆนะครับในประเทศไทย นะครับจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่แอปที่ บอกเฉยๆว่าฉันจะลงทุนเท่านี้นะได้เงินเท่านี้เพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยเรายังมีประกันสังคมในชีวิตจริงเรายังมีเบี้ยยังชีพชราภาพเพราะฉะนั้นในแอปพลิเคชันเนี่ยได้มีการผนวกรวม พวกผลประโยชน์อื่นๆด้วยอ่านะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเด่นเมื่อเทียบกับแอปอื่นนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับก็ยังมี การประเมินความเสี่ยงของการลงทุนด้วย นะครับสามารถเปลี่ยนสัดส่วนการลงทุนนะครับเป็นหุ้นเป็นตราสารหนี้นะครับที่หลากหลาย นะครับแล้วก็หากเราเปลี่ยนเป็นแบบเป็นหุ้นมากเกินไปในแอปพลิเคชันก็จะประเมินว่ามันอาจจะมีความเสี่ยง ถ้าเกิดเสี่ยงมากเกินไปก็อาจจะไม่ได้ตามที่เป้าหมายไว้ถึงแม้ว่า หุ้นอาจจะมีแนวโน้มให้ผลตอบแทนที่ดีก็ตาม นะครับอันนี้ สามจุดนี้น่าจะเป็นจุดเด่นนะครับเมื่อเทียบกับแอปพลิเคชันอื่นครับผม
ครับ เอ่อ ตอนที่มีการทดลองใช้งานจริงแล้วครับอาจารย์ อาจารย์ได้สังเกตไหมว่าผู้ใช้งานเนี่ยมีพฤติกรรมการออมเงินที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ
อืม ก็ ชี้แจงอย่างนี้ก่อนละกันนะครับว่า โครงการทำแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยที่ทางคณะผู้วิจัยได้เคยทำมาดี นะครับสิ่งหนึ่งที่เราเราก็ไปช่วยงานนะครับของทางคบข มาในอดีตนะครับแล้วเราก็ได้มีการสัมภาษณ์นะครับได้มีการประเมินนะครับว่าถ้าเกิดเรารู้เป้าหมายของการออมแล้วเนี่ยการออมจะดีขึ้นไหมซึ่งก็ค้นพบนะครับว่าถ้าเกิดพอเรารู้การออมรู้เป้าหมาย ผู้ออมก็มีแนวโน้มออมมากขึ้น นะครับอันนี้หมายถึงเป็นงานวิจัยอื่นๆนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับจุฬาเวลพลัสโดยตรงแต่ มันก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเราก็เชื่อว่าสำหรับคนที่ใช้งานจุฬาเวลพลัสนะครับ หลังจากที่เขารู้ว่าเขาต้องออมเท่าไหร่ มันน่าจะช่วยกระตุ้นนะครับให้เขา มีเป้าหมายในการออมเนี่ยมากขึ้นนะครับแต่ ก่อนที่มันจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยผมว่าปัญหาสำคัญมันอยู่ที่ว่า คนทั่วไปจะไม่อยากใช้แอปพลิเคชันพวกนี้มากกว่าอันนี้คือปัญหาใหญ่ นะครับด้วยความที่คนทั่วไป ไม่ได้ตระหนักถึงการออม นะหรืออาจจะแค่ขี้เกียจนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องบันเทิงที่เสพแล้วมีความสุข นะครับ มันก็เลย ปริมาณการหรือการกระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจครั้งแรกมันยากมากนะครับซึ่งอันนี้เราก็ประสบปัญหาอยู่นะครับก็ ถ้าเกิดเราสามารถกระตุ้นได้นะครับ คนใช้แอปยังไงก็ออมเพิ่มแน่นอนแต่เพียงแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่ว่าแล้วไอ้ก่อนที่จะทำให้เขาใช้แอปเนี่ยมันจะเอาอะไรไปกระตุ้นเขาดีนะครับ
ครับ เมื่อครู่อาจารย์พูดถึงโครงการวิจัยนะครับ ข เข้าใจว่าเป็นโครงการดัชนีความพร้อมเพื่อการเกษียณถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับอ่าถ้าเกิดเป็น
โอ้โครงการนี้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับก็ จุฬาเวชพัฒน์เนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ งานวิจัยเรื่องการหาตัวชี้วัดความพร้อมเพื่อการเกษียณ นะครับตัวชี้วัดความพร้อมเพื่อการเกษียณเราก็คาดหวังว่ามันจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ภาครัฐ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถ รู้นโยบายที่ถูกต้องสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้คนไทยเรามีความพร้อมระดับไหน นะครับดังนั้นเป็น เป้าหมายหลักที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นมานะครับเราก็เลยพัฒนานะครับ เครื่องมือในการวัดนะครับซึ่งอันนั้นอีกอันหนึ่งนะครับนะอันนั้นเราก็จะมีเป็นเว็บไซต์นะครับเรียกว่า เอ็น อาร์ อาร์ ไอ เนี่ยครับ ก็จะเป็นเอาไว้ใช้ประเมินนะครับ
ครับ
โดยที่ ขอประชาสัมพันธ์เล็กน้อยแล้วกันนะครับใน
โอ้ได้เลยครับ เชิญครับอาจารย์
ที่ วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเนี่ยนะครับทางคณะผู้วิจัยก็จะมีการจัดงานชี้แจงรายละเอียดของดัชนีชี้วัดความพร้อมเพื่อการเกษียณเนี่ยนะครับ ที่ตลาดหลักทรัพย์เหมือนกันนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับก็สามารถนะครับไปร่วมงานกันได้
ครับอาจารย์ เดี๋ยวต้องขอวกกลับมาที่ เอ่อ การออมเงินอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอาจารย์ อยากให้อาจารย์ช่วยกระตุ้นจังเลยครับ เผื่อมีคุณผู้ฟังตอนนี้เป็นมือใหม่ที่จะเข้าวงการการออมเงินเนาะ เพื่อใช้ตอนแก่ อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ อยากให้อาจารย์ช่วยพูดกระตุ้นให้ฟังหน่อยว่า ทำไมเราถึงต้องเริ่มออมเงินเลย แล้วก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับอาจารย์
ก็อันดับแรกเลยนะครับ เราทุกคนควรจะต้องมีจิตสำนึกอ่ะอาจจะเป็นคำพูดที่ดูแรงนะครับแต่ผมต้องบอกว่าเราทุกคนต้องมีจิตสำนึกที่จะไม่ให้ตัวเองเป็นภาระของคนอื่น นะครับถ้าเกิดเป็นระดับภาพใหญ่คือเราจะต้องมีจิตสำนึกที่จะไม่ให้ตัวเองเป็นภาระของภาครัฐในการเลี้ยงดูเรา ถ้าเป็นภาพเล็ก เราจะต้องมีจิตสำนึกในการไม่สร้างภาระให้กับลูกหลานของเรา ไม่ใช่ว่าเราไปหวังน้ำบ่อหน้าแล้วมาบอกว่าเดี๋ยวตอนแก่เราคงมีลูกหลานเลี้ยง นะครับการคิดอย่างนั้นเนี่ย นะเราอยากจะช่วยคิดกันนิดนึงว่าถ้าเกิดเราคิดแบบนั้นเท่ากับว่าอะไรครับ เท่ากับว่าลูกหลานเวลาลูกหลานทำงานลูกหลาน ได้เงินเข้ามาลูกหลานต้องมีเงินประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของเขามาเลี้ยงดูเรา มันก็ไปกระทบชีวิตเขากระทบชีวิตการสร้างครอบครัวของเขาถ้าเกิดเป็นภาพใหญ่ก็คือกระทบ การบริโภคของเขาในระบบเศรษฐกิจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะเนี่ยถ้าเกิดเรามีจิตสำนึกตรงนี้ได้ว่าเออเราเป็นตัวเรานะเราต้องดูแลตัวเองนะ นะครับเราต้องออมเพื่อตัวเองแล้วเราต้องสามารถตอนเกษียณเนี่ยอยู่ได้ด้วยตนเอง นะครับนะโดยที่ไม่เป็นภาระพึ่งพิงกับใครเนี่ย นะครับผมเชื่อว่าตรงเนี้ยถ้าเราคิดได้นะ ความกระตุ้นที่เราจะต้องออม มันจะมีสูงขึ้นเราจะรู้สึกผิดละ ถ้าเราไม่ออมนี่เราจะผิดผิดมหันต์ละนะครับนะก็อยากจะหวังว่าอันเนี้ยน่าจะเป็น จุดที่จะทำให้ทุกคนนะครับเริ่มตระหนักนะครับเรื่องของการออมมากขึ้น
อืมครับอาจารย์กระตุ้นได้ถูกจุดเลยนะฮะเราต้องมีจิตสำนึกไม่ให้ตัวเองเป็นภาระของผู้อื่นนะครับวันนี้จุฬาปริทรรศน์นะครับต้องขอขอบพระคุณครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งเกียรติรัตนบานชื่นนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาการเงินและการธนาคารคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับ
ครับ ใช่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พบจุฬาปริทรรศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัยได้ใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางวิทยุจุฬา หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า นะครับ วันนี้ชยากรกำโชคลาไปก่อน สวัสดีครับ
ติดตามฟังมิติใหม่ของงานวิจัย ในรายการจุฬาปริทรรศน์ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ทุกองค์ความรู้จะอยู่คู่คุณตลอดไป